สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk แนะนำให้ท่านได้รับชมกับรถ TOYOTA VIOS นะคะ คันนี้เป็น Vios ปี ศูนย์แปด เกียร์ออโต้ Gen สอง ค่ะ สีสวยนะคะ ทรงดีประหยัดด้วยค่ะทุกท่าน ราคาคันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สีน้ำตาลอมเขียวหล่อๆนะคะ รถบ้านขับขี่ดี แอร์เย็น ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ ภายในสวยค่ะ กุญแจรีโมท ช่วงล่างดีเซ็ตมาหนึบๆ ท่อซิ่ง น้ำมันล้วนนะคะ ไม่เคยติดแก๊สค่ะ ทรงหล่อๆ เอกสารครบพร้อมโอน ภาษีพรบปี หกสี่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจดูรถได้แถวลำลูกกาคลองหก ศุภาลัยไพร สนใจติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ ไม่ว่าจะสอบถามข้อมูล หรือว่าต้องการนัดหมายเข้าชมรถติดต่อโดยตรงได้เลยค่ะ เพราะแอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ